สวัสดีครับผมมาพบกันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางจีนภาคเช้านะครับ จีนเด่น 8 รอบที่ผ่านมาหลุดเมื่อวานเป็นรอบเดียวคือหายไปเลยนะครับ หลังจากนั้น 7 รอบที่ผ่านมามาหมดนะครับลุ้นกันต่อวันนี้ครับว่าจะหมูหรือจ่านะครับ ฟังผมเสร็จถ้าชอบตามครับ ถ้าไม่ชอบผ่านครับ กรุณาดูเป็นแนวทางครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับ อยาก take care กดติดตามนะครับผม กรุณาดูเป็นแนวนะครับ ย้ำครับ ย้ำนักย้ำนักย้ำหนาเลยครับ <laughs> จีนเช้าวันนี้เด่น 7 ครับ 07 17 27 จีนออกผล 14 นาฬิกาให้ขอประทานโทษครับ 10 นาฬิกา 30 นาทีครับ 67 97 แล้วก็ 6006 ครับผมร้อยมัดศูนย์ครับ ส่วนตัวผมว่าน่าจะแนวท้าย 7 ท้าย 0 โดยประมาณนะ ตอนนี้ผมคิดที่ลบนะครับ ผมคิดที่อยู่ที่ลบ น่าจะแนว 7 ผมว่า จากการมโนของตัวเองครับ <laughs> 10 แต้ม อ๋อ ขอประทานโทษครับ ลืม 37 ข้าม 37 ไปได้ไง เขาว่าเช้าเปิด 10 แต้ม โอกาสปิด 10 แต้มเป็นไปได้นะครับ เน้นไปที่ 7 ก่อนก็ได้ครับ 60 ท่านตัดที่ ถ้ากรณีดูเหมือนเยอะเกินไป ท่านตัด 60 ไปก่อนก็ได้เนาะ เน้นไปที่ 7 ก่อนก็ได้นะครับ ครับ ประมาณนี้ครับ สำหรับหุ้นจีนเช้าครับ เดี๋ยวเจอกันฮั่งเส็งภาคเช้าครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ รวยๆทุกท่านครับ